ชะยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหะนัง จตุสัจจาสะพังระสัง เยปิวิงสุ นะราสภา ตัณหังกะราทะโยพุทธา อัฏฐวีสติ นายกา สัพเพปติฏฐิตาไมหัง มัทธะเกเตมุนิสสรา สีเสปติฏฐิโตไมหัง พุทโธธัมโม ทวิโรจเน สังโฆปติฏฐิโตไมหัง อุเรสัพพะคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเณ โกณฑัญโญ ปิฏฐิวะภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะ วามะเก ทักขิเณสวะเนไมหัง อาสุงอานันตะราหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโย วะปะ ภังกะโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิ ปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มะเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนกินิจจัง ปติฏฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นะลาเตติ ระกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาสวา ชินะวาส สาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนระสา ชะลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันถิตา ระตะนังปุระโตอาสิทักขิเณเมตตะสุตตะกัง ทะชักคังปัจจะโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมระปะริตตัญจะ อาฏานา ติยสุตตกัง อากาเส ชะทะนังอาสิ เสสาปากาละสันถิตา ชินานา นานาวะระสังยุตตา สัตตัปปากาละ ลังกะตา วาตาปิตตาทิสัญชาตา พาหิรัชชัมตุปัททวา อเสสาวิ นะยัง ยันตุ อะยันตะชิตะเตชะสา สะวะโตเม สะกิจเจนะ สะทาสัมพุทธปัญชะเร ชินะปัญชะระมัชฌัมหิ วิหะรันตัง มะหีตะเล สะทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสะภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถวา ปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิ สังโฆ สังฆานุภาเวนะชิ ตัน ตะราโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จะรามิชินะปัญชะเรติ พาหุงสหัสสมาภินิมมิตสาวุธันตัง คีเมขลังอุทิตโครัสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะมะพิยุชิตะสัพพะรติงโคลัมปนาละวะกะ มัคคะมะทัฏฐะยะขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชาวลังอติมัตตภูตัง ทาวคิจักกะมะสนีวะสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ อุ อุคิตะคัคคะ มหิหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตะมะโนชิตวามุนินโทตันเตสาภวันตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถะมุทะรังอิวะคัพพินียาจินจายะทุตถะ วะจะนังชนะกายะมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจกาว กะวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมะนัง อติอันทภูตังปัญญาปฏิจจะปะชะลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชะคังวิภูทิง วิภูทังมหิทิง ปุตเตนะเถระพุชะเคนะ ทะมาปะยันโตอิทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุ เตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิปุชะเคนะสุทัฏฐะหัตถัง พระมังวิสุทธิงชุติมิทธิภกาภิ ทานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชะคะ ยะมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินะทิเนสรเตมะตันหี ทีหิตวานะเนกวิธินาชุ วิวิธานิจุปัฏฐวานิโมกขังสุขังอาทิคะเมยะนะโรสปัญโยมหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเม ชะยะมังคะลัง ชะยันโตโพธิยามูเลสักยานัง นันทิวัฑฒะโนเอวังตวังวิชโยโหมิ ชยสุ ชยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสีเสปฐวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโตปะโมทะติ สุนักขัตตังสุมังคะลัง สุปะภาตังสุหุฏฐิตังสุขะโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรัมมจาริสุปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขิณาปทักขิณานิกตวานะลภันตเถปทักขิเน ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาสุติ ภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสนถิงกะโลนเต ทะ วิหาร วิหารมันทะเลเถระ เถราจะมัชฌา นะ วกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิสุอุปาสกาคามาจะเทสานิคะมาจะอิสราสัปปา นะภูตา สุขิตาภคะภวันตุเตชะลาภุทาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทชาตาอะทะโวปะยะปาติกาหินิย ยานิกังธัมมะวะรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขัสสะ กะโรนตุสังขะยัง สังโฆโหตุสะมะโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขะตุสัพ สัทธัมโมสัพเพปิ ธัมมจาริโนวุฑฒิงสัม ปาปุเนยามะธัมเมปะอะ ริยปะเวนทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปาณิโนสุทธพุทธสาสเน สัมมาทารังปะเวชฉันโตกาเลเทโวปะวัสสตุ วุฒิภาวายะ สัตตานังสมิทธังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัฏฐชัง นิจจังรักขันติพุทธกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา